ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสภาวะของฟันพบได้บ่อยมากก็คือฟันสึก สวัสดีครับผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอBonเป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับฟันสึกคืออะไรนะครับฟันสึกก็คือฟันที่ผ่านการใช้งานอย่างหนักนะครับจนทำให้รูปร่างโดยเฉพาะทางด้านบดเคี้ยวเนี่ยมีการสึกตัวลงนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นตัวฟันนะครับโดยเฉพาะฟันกรามทางด้านหลังเนี่ยจะมีลักษณะสึกเป็นหลุมเป็นบางจุดหรือมีลักษณะเตียนนะครับเป็นเขียงหรือเป็นหน้าเขียงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานฟันของแต่ละคนว่าจะทำให้เกิดการสึกในรูปร่างลักษณะแบบใดนะครับ สำหรับปัญหาอย่างแรกที่จะพบได้บ่อยเลยก็คืออาการเสียวฟันเนื่องจากหากว่าฟันสึกเนี่ยลงไปจนถึงชั้นที่เป็นชั้นของเนื้อฟันที่อยู่ด้านในนะครับก็จะทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้ง่ายอาการที่จะเกิดต่อเนื่องจากการเสียวฟันนะครับก็คืออาการปวดฟันครับเพราะว่าถ้าการสึกของฟันนั้นเนี่ยลงไปทะลุจนถึงโพรงประสาทฟันทางด้านใต้แล้วก็จะทำให้เกิดการปวดฟันนะครับเกิดการติดเชื้อในโพรงประสาทฟันและเกิดเป็นหนองขึ้นมาตามมาได้ครับ และอย่างสุดท้ายก็คือฟันแตกครับในกรณีที่ฟันสึกไปเยอะๆเนื้อฟันธรรมชาติเหลือน้อยความแข็งแรงก็จะลดลงก็จะนำมาซึ่งการเกิดฟันแตกนะครับซึ่งถ้าเกิดฟันแตกแล้วการรักษาก็จะยากมากยิ่งขึ้นครับผม สาเหตุของฟันสึกนะครับอย่างแรกคือเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยที่สุดโดยเฉพาะในคนไทยของเรานะครับก็คือการทานอาหารแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วทอดนะครับกระดูกอ่อนนะครับหรือแม้แต่การเคี้ยวน้ำแข็งก็เป็นอาหาร บางชนิดที่ผมจะพบบ่อยนะครับที่ทำให้เกิดการสึกการแตกของฟันของคนไข้ได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเหล่านี้ทานได้ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังยกตัวอย่างเช่นทานให้น้อยลงนะครับหรือว่าทานอาหารเป็นคำที่เล็กลงนะฮะเคี้ยวช้าๆก็จะช่วยป้องกันการสึกและก็การแตกของฟันได้ครับ สาเหตุที่2ที่ทำให้เกิดการสึกของฟันนะครับก็คือการนอนกัดฟัน ในคนไข้หลายๆท่านมีพฤติกรรมการนอนกัดฟันนะครับซึ่งการนอนกัดฟันนั้นเนี่ยแรงบดเคี้ยวนะฮะแรงบดฟันจะแรงกว่าการกัดอาหารหรือการบดเคี้ยวอาหารของเราหลายเท่าตัวนะครับซึ่งจะทำให้เกิดอัตราการสึกของฟันทั้งปากได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือการสูญเสียฟันไปหลายๆซี่โดยเฉพาะในฟันกรามนะครับถ้าสูญเสียฟันกรามไปหลายๆซี่คนไข้จำเป็นที่จะต้องมาใช้ฟันหน้าในการบดเคี้ยวการใช้ฟันหน้าในการบดเคี้ยวนะครับก็จะทำให้ฟันหน้าเนี่ยสึกได้ง่ายเพราะตัวฟันหน้าเองเนี่ยมีเนื้อฟันที่บางแล้วก็ไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อการบดเคี้ยวนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องวิธีการป้องกันการเกิดฟันสึกนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าต้องทานอาหารที่มีความแข็งน้อยลงนะครับก็คือทานอาหารที่เป็นอาหารปกตินะครับหลีกเลี่ยงการทานของแข็งหรือการใช้ฟันที่ไม่ถูกวิธีนะครับเช่นการเคี้ยวเม็ดมะขามนะครับหรือว่าการเคี้ยวกระดูกการเคี้ยวน้ำแข็งนะฮะ อย่างที่2นะครับก็คือในกรณีที่หากคนไข้มีการนอนกัดฟันนะครับ เราก็มีวิธีการทำฟันยางนะฮะหรือว่า night guard ก็คือเป็นตัวที่เป็นเฝือกฟันป้องกันการสบฟันในขณะที่คนไข้นอนอยู่นะครับ อันนี้ก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับ สามารถทำได้ที่คลินิกทันตกรรมโดยทั่วไปนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็คือในกรณีที่คนไข้สูญเสียฟัน และมีซี่ฟันที่ไม่เพียงพอต่อการบดเคี้ยว เราก็ต้องเสริมด้วยการใส่ฟันปลอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟันปลอมถอดได้หรือรากฟันเทียมก็ได้ครับ สำหรับคนไข้ที่มีฟันสึกไปมากๆนะครับ ในบางทีเราจำเป็นที่ต้องบูรณะนะครับและซึ่งอันนี้ทันตแพทย์จะต้องดูครับว่าเราจะบูรณะเป็นจุดเฉพาะซี่นะครับ หรือว่าจำเป็นที่ต้องบูรณะทั้งระบบ เพราะในคนไข้บางรายนะครับ ก็จะมีการสึกของฟันโดยทั่วไปนะฮะจนฟันเตี้ยนะครับ มีเนื้อฟันโผล่จากเหงือกมาไม่สูงมากนักนะฮะในกรณีแบบนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาที่ค่อนข้างจะยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับ จะต้องบูรณะทั้งช่องปาก ซึ่งทางการแพทย์ของเราเนี่ยเราจะเรียกว่า oral rehabilitation นะครับ ก็คือการฟื้นฟูบูรณะสุขภาพของช่องปากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับโดยย่อนะฮะก็คือว่าจะเป็นการทำลักษณะของการใส่ฟันนะครับ หรือว่าการทำครอบฟันเกือบทั้งปากหรือว่าเกือบทุกซี่นะครับ เท่าที่จำเป็นต่อการบดเคี้ยวและเพื่อความสวยงามและการออกเสียงด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ หากว่าเราดูแลรักษาสุขภาพช่องปากให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของฟันสึกเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่ป้องกันได้เลยนะฮะตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ ก็หมั่นพบทันตแพทย์ทุกๆ 6 เดือนนะครับ เพื่อที่จะเช็คดูว่าเอ๊ะเรามีฟันสึกแล้วหรือยังนะฮะแล้วก็ฟันสึกนั้นมีสาเหตุมาจากอะไร หากเราสามารถที่จะ detect ถึงสาเหตุได้ตั้งแต่ต้นนะครับ การรักษาก็จะง่ายมากครับผม ครับก็หวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของฟันสึก แล้วก็ฟันแตกเนี่ยจะเป็นที่ น่าสนใจนะครับ หากท่านไหนคิดว่ามีคำถามนะครับ ก็ inbox เข้ามาหาผมหรือคอมเมนต์ใต้ต่อคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าหมอ Bon มีเวลานะครับ หรือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ก็จะหยิบออกมาทำเป็นคลิป เพื่อที่จะอธิบายให้กับทุกท่านครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ